สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วผมอยู่ในรถ Ford นะฮะคันนี้เป็น Ford Wildtrak นะครับเป็น Sync 2 ตัวเก่าเลยนะครับแต่ว่า ดูรีวิวนะฮะแล้วก็สนใจในส่วนของจอที่เป็นจอตรงรุ่นนะครับติดตั้งลงในรถ Ford นะครับก็เป็นระบบ Android นะครับก็เดี๋ยวไปดูการใช้งานกันว่าติดตั้งเข้าไปแล้วเป็นแบบไหนดูหน้าตากันดีกว่าครับเนี่ยครับโฉมหน้าหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวจอก็จะเป็นระบบ Android นะฮะอันนี้ใช้กล้องมองหลังเดิมนะครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับก็จะโชว์กล้องเดิมของตัวรถนะครับแต่ว่าในส่วนของเส้นเลี้ยวนะครับจะใช้งานไม่ได้นะฮะตรงส่วนนี้แต่ว่าใช้กล้องมองหลังเดิมของตัวรถได้นะครับก็ ใช้สัญญาณภาพเข้าไปนะครับในส่วนของการปรับอุณหภูมิแอร์ตรงนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานได้นะครับโชว์สถานะของแอร์นะครับสามารถที่ทัชสกรีนปรับอุณหภูมิของตัว แอร์รถได้เลยตรงส่วนนี้นะครับเรียกได้ว่าควบคุมได้ทั้งหมดนะครับจะปิดแอร์เปิดแอร์ที่หน้าจอได้เลยผ่านระบบทัชสกรีนนะครับก็ยังสามารถดูนะครับในส่วนของระบบแอร์ได้เหมือนเดิมหรือกด auto แบบนี้ก็ได้นะครับผมเอา auto ออกนะ เอาเป็นอากาศบนนี่นะครับกลับมานะครับใช้งานนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันก็มีให้ใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Netflix นะครับ Google Map นะครับกด Home มาก่อนนะฮะ Netflix นะครับนี่นะครับกดเข้ามานะครับ อันนี้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะครับก็สามารถที่จะเข้าสู่โลกออนไลน์ได้เลยนะครับ นี่ฮะเข้ามาแล้วนะครับความรวดเร็วนะฮะขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมนะฮะก็ใช้งานได้นะครับในส่วนของแผนที่นำทางนะครับนะฮะก็กดเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Google Map นะครับก็ใช้งานได้ครบเลยนะฮะ นี่นะครับไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันที่นิยมใช้กันอีกหนึ่งตัวก็คือ YouTube นะครับ นี่นะฮะลงชื่อก็ใช้ไม่ต้องลงนะครับเราไปลงเองเข้าของตัวเองได้นะครับกดเข้ามานะครับ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า นี่ นะฮะ ที่พวงมาลัยใช้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ
มาหาหมา
นี่
มาหาหมาหมาเลี้ยงไว้แล้วมันหาย
ครับ
มาหาหมาไปทำน้ำซุป
ปรับความคมชัด นะฮะ
น้ำซุปบะหมี่
กดเต็มจอนะแบบนี้นะครับ
พี่โหน่งให้มาหา
นี่นะฮะ เรียกได้ว่าเล่นได้ครบนะครับจากฟังก์ชันเดิมของตัวรถที่เป็น Sync 2เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็เปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่นนะครับระบบ Android เข้าไปใช้งานและใช้กล้องมองหลังเดิมของตัวรถได้เลยนะครับเรียกได้ว่าครบครันนะครับในส่วนของแอร์ก็โชว์นะครับที่หน้าจอตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าครบจริงๆนะครับกับจอตรงรุ่นในรถ Ford คันนี้ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะฮะกับจอตรงรุ่นในรถ Ford Wildtrak ตัวนี้ที่เป็นระบบ Sync 2 มานะครับแล้วก็มาใส่ในส่วนของจอที่เป็นระบบ Android นะครับเรียกได้ว่าการใช้งานเนี่ยครบจริงๆไม่ว่าเป็น YouTube Netflix นะครับ Google Maps รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถโหลดได้ผ่าน Play Store นะครับในส่วนของ Air นะครับยังโชว์การปรับอุณหภูมิขึ้นไปที่หน้าจอตัวใหม่และสามารถทัชสกรีนนะครับเพิ่มลดอุณหภูมิแอร์ที่หน้าจอได้เลยเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆนะครับลองสนใจนะครับลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทร 02 ครับ 3834555 หรือว่า @ นะครับตามด้วย Mirage Audio เข้ามาสอบถามผ่าน Line Official ของเรานะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตาม Facebook YouTube นะครับกด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกับ รถเจ๋งๆคราวหน้าคลิปหน้าลาแล้วครับ สวัสดีครับ